พู้นน่ะ เต้นยัวยายัวยา ป๊าด <laughs> โอ้
อีสานน้อบ้านของเฮา
สวัสดีค่ะ อีสานบ่เจ้าค่ะ ตกปลากันค่ะ จะใช้เหยื่ออะไร จะตกกันยังไง เดี๋ยวมาติดตามกันเลยนะคะ
ไปแม่พี่น้อง ไปแม่ ไปเบิ่งเพิ่นซิดเบ็ด <laughs> ว่าเพิ่นสิได้บ่
คุณตาใช้กุ้งทำเหยื่อค่ะ ขอดูนะคะ
ใส่ตัวกุ้ง
นี่ค่ะ
โอ้ย มันตัวน้อยโพดเว้ย
ได้ปลาอะไรคะ กุ้งเล็กขนาดนี้คุณตา
นู่นน่ะ เบิ่งปลาดิ ในกระชังนี่ เด้อ ปลาหยัง ปลาขาวน้อย
ปลานิลน้อย
ปลานิล
ลูกปลานิลเนาะ อันนี้ใช้เหยื่อไส้เดือนอันเนี้ย
เหยื่อขี้กระเดียน ไหนจับดูดิ
โอ้ย
จับแล้วก็ยับ งัด งับใส่ปากเบิ่งดู เนี่ยจับดิ
ไม่เอา ไม่จับ ไม่ดู
เนี่ยขี้กระเดียนน่ะพี่น้อง รู้จักบ่
อู้ เยอะมากค่ะ
ใส่เบิ่งตัวปลาเด้อ
นี่ค่ะ
เออ โอ้
เยอะมาก
ปลาดุกพร้อม
มีปลาดุกตัวใหญ่ด้วยค่ะ อันนี้เหยื่อไส้เดือนค่ะ ได้ปลาตัวใหญ่ด้วย น่าจะชอบเหยื่อไส้เดือน น่าจะชอบกินไส้เดือน ได้เยอะ
พู้นล่ะ เพิ่นยกเบ็ด ได้หลายได้ในกระสังน่ะพี่น้อง กระสัง ปลานิล ปลาขาว อู้ ปลากระโดด มาเด้อ มาเด้อ มาซิดเบ็ด <laughs>
จะก็เนี่ย เอามานั่งใกล้ๆ ดิ ตกดิ เอา มันดิ เอา
ซูมก็ยังบ่เห็นอยู่ตัวปลาแหม <laughs> ตัวใหญ่คักโพดเว้ย คือรู้ว่าปลาดุก
มันน่าจะแม่น
ฮะ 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 เฮ้ย เฮ้ย
ปลานิล
เฮ้ย บ่แม่นปลาดุก ปลาหยัง ปลานิล
ปลานิลก็เอาละ
ตัวใหญ่
เออ แน่นอน รุ่นว่าปลาดุกว่าซั่นว่า ปลานิล ปลานิล
ดิ้น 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 ปลาดุกเลยนี่ ตัวน้อยแต่ดิ้นแฮง
เออ
ตาเฮงจังเลย
โอ้ ตูมลงพุ่น
ลงลากพื้นหรือเปล่า
โอ้ มาอีกแล้วตัวหนึ่งปลาขาว
เต่าใช้อะไรอะ
มันเด้พี่น้องซิดเบ็ด เบ็ดบ้านเฮานี่ ถ้าบ้านเฮาก็สิใส่ไม้ไผ่เนาะ อันนี้ใส่เขาเอิ้นเบ็ดฝรั่ง มื้อนี้ครอบครัวอีสานบ่เจ้ามาเบิ่งเพิ่นซิดเบ็ดเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ปลาดุก ปลานิล ปลาขาว อยากกินปลาหยังล่ะพี่น้อง <laughs> โอ้ หมานคัก หมานคัก โอ้ย โห ทันจากเทียเนาะ <laughs> ทันแต่ขึ้นโคกแล้วเว้ย <laughs> ปลาขาวเด้อพี่น้อง ปลาขาว ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ มัน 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 ผู้ใดอยากมาก็มาโลด อ่างมาบประชันนี่ หลายคักคนซิดเบ็ด
คนหลายปลาบ่ได้
<laughs>
ปลาเกิดไม่ทันคนกิน
มาสรุปเพิ่นหาอยู่หากินซิดเบ็ดเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเด้อ ปลาเด้ดิ ปลาตัววะ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
ปลาดุก
ปลาอาญะถึงปลาดุก โอ้ ได้หลายคักเว้ย
ปลาดุกก็หลายโลแล้วค่ะเนี่ย
สิจับกะย่านเงี่ยงปลาดุกมัน <laughs> ย่าน ย่าน <laughs> พู้นน่ะ เต้นยัวยายัวยา ปาด <laughs> โอ้ <laughs> ถือไว้บ่อีหล่า
หนักมากค่ะ
<laughs> โอ้โต
โอ้ อย่างเยอะ
โอ้ละ เบิ่งโลดผลงานน่ะ
ไม่ได้ ลงสักที ลงสักที
ผลงานล้วนๆ
โอ้โห กว่าจะได้กินสลบซะก่อน นี่มันติดอยู่ตรง
โอ้ย โอ้ย
ทำไงจะออก
เรารู้ออกขาด
โดนไปแล้ว
โอ้ คุณ หลายคัก เอ้า ได้ประมาณ 10 โลพุ้นละมั้ง
ไม่ ไม่ ปลาดุกอะประมาณ 5 โลได้ ถึงไหม ถึงนะ หนูว่า 3-4 โลอะ เพราะหนักมากเลย
เออ เฝ้านั่นแหละ หากินบ่เป็น <laughs> มาอ่อนซ้อนมาสะอ่อนหนึ่งแต่ปลาเพิ่นนี่แหละ <laughs> เอา จบ จับปลาดุกดูอีหล่า จับปลาดุกดู จับดู
ไม่เอา
<laughs> ให้จับปลาดุก
นี่จับแล้ว
เอาจับได้ปลาขาวกับปลาขาววะ สำหรับคลิปเบิ่งเพิ่นซิดเบ็ดเนาะพี่น้องเนาะ อีสานบ่เจ้าก็ฝากไว้เท่านี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อ อีสานบ่เจ้าก็สวัสดีครับ งาบเด้ งาบเด้ งาบเลย โมม
ไม่ได้ ยังดิบอยู่
<laughs>